กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่าน กระผมขอนำเสนอ นวัตกรรมการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาคณิตศาสตร์เรื่อง การบวกลบคูณหารจำนวนนับ ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โดยใช้ BoardGame วิถีใหม่ในศตวรรษที่ 21 ร่วมกับการจัดการเรียนรู้แบบเกมเป็นฐาน ก่อนอื่นขอนำเสนอความเป็นมา และสภาพปัญหาดังต่อไปนี้ครับ การศึกษาถือว่าเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาคนให้มีคุณภาพ โดยปัจจุบันจะเน้นที่การพัฒนาทักษะความรู้ ความสามารถที่เหมาะสมในแต่ละช่วงวัย เพื่อวางรากฐานให้สอดคล้องกับทักษะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตในศตวรรษที่ 21 โดยพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 มาตราที่ 22 ได้กล่าวว่า เราต้องเน้นผู้เรียน ถือว่ามีความสำคัญที่สุด โดยกระบวนการจัดการศึกษาต้องส่งเสริมให้ผู้เรียน สามารถพัฒนาตามธรรมชาติ และเต็มตามศักยภาพ อีกทั้งมาตราที่ 24 ผู้สอนต้องสามารถจัดบรรยากาศ รวมถึงสร้างสื่อการเรียนและอำนวยความสะดวก เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ สำหรับการจัดการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ของโรงเรียนวัดสิงห์ที่ผ่านมานั้น นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอยู่ระดับต่ำ จะเห็นได้จากคะแนนโอเน็ตซึ่งมีคะแนนต่ำกว่าระดับประเทศ แสดงว่าการจัดการเรียนการสอนในวิชาคณิตศาสตร์ยังประสบปัญหาไม่บรรลุวัตถุประสงค์ที่ต้องการ จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่ต้องปรับปรุงผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้ดีขึ้น เพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายของโรงเรียน และคุณภาพของนักเรียน ซึ่งสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำนั้นคือนักเรียนไม่ค่อยสนใจที่จะเรียนรู้ เนื่องจากไม่มีแรงกระตุ้น และไม่มีแรงจูงใจที่จะเรียนรู้ อาจเป็นเพราะว่าเนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์เป็นวิชาที่ค่อนข้างยาก ต้องอาศัยทักษะการคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหา โดยส่วนใหญ่ประกอบกับเทคนิคการสอนของครู ยังคงสอนในรูปแบบเดิมๆ ไม่ส่งผลในทางที่ช่วยนักเรียนประสบความสำเร็จในการเรียนได้ จากการวิเคราะห์คะแนนรายจุดประสงค์ของนักเรียน พบว่าตัวชี้วัดที่มีปัญหา และต้องเร่งแก้ไขเร่งด่วนคือ ตัวชี้วัดเรื่องการบวกลบคูณหารจำนวนนับของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ซึ่งเรื่องนี้เป็นพื้นฐานในวิชาคณิตศาสตร์ ถ้าไม่ดำเนินการแก้ไข จะส่งผลให้นักเรียนไม่สามารถเรียนรู้ต่อยอดในเรื่องอื่นๆได้ ในระดับชั้นที่สูงขึ้นไป ซึ่งจะส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในวิชาคณิตศาสตร์ มีแนวโน้มต่ำลงอย่างแน่นอน จากปัญหาดังกล่าวข้างต้น คณะครูในโรงเรียนจึงมีการประชุม PLC เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนปัญหา และหาแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกัน โดยธรรมชาติของนักเรียน นักเรียนชอบการเล่นเกม เพราะทำให้นักเรียนนั้นเกิดความสนุกสนาน ถ้าคุณครูสามารถสอดแทรกความรู้ร่วมไปกับการเล่นเกม คงจะทำให้การเรียนรู้นั้นมีความสุข และสามารถดึงศักยภาพของนักเรียนออกมาได้อย่างเต็มที่ กระผมจึงได้ศึกษาเกมการศึกษาที่สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน โดยโรงเรียนวัดสิงห์เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ที่ยังไม่มีความพร้อมมากในด้านอุปกรณ์เทคโนโลยี อีกทั้งนักเรียนไม่สามารถนำโทรศัพท์มาโรงเรียนได้ ถ้านำเกมเทคโนโลยีมาใช้ จึงไม่เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน ผมจึงได้ศึกษาเกมหลายชนิด และได้พบเกมที่สอดคล้องกับบริบทโรงเรียนและช่วงวัยของนักเรียน นั้นคือ BoardGame นอกจากนี้ผมยังได้นำรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบเกมเป็นฐาน มาใช้ร่วมกับ BoardGame และผมยังนำแนวคิดของนักการศึกษา มาใช้ในการออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ได้แก่ Edutainment คือเกิดจาก Education ก็คือการศึกษา บวก Entertainment คือความบันเทิง ต้องการนำความบันเทิงมาเป็นส่วนหนึ่งของในการศึกษา อีกคำหนึ่งคือ P-learn นะครับ ก็คือ play บวก learn ก็คืออยากให้นักเรียนเรียนและเล่น อยากให้นักเรียนได้รับความสนุกสนานไปพร้อมกับได้รับความรู้ ซึ่งสอดคล้องกับทฤษฎีการเรียนรู้ของทอนไดค์ที่ว่าเมื่อบุคคลได้รับผลที่พึงพอใจ ย่อมอยากจะเรียนรู้ต่อไป แต่ถ้าได้รับผลที่ไม่พึงพอใจ ก็จะไม่อยากเรียนรู้ ด้วยเหตุผลดังกล่าวข้างต้น ผมจึงได้จัดทำนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ BoardGame ร่วมกับการจัดการเรียนรู้โดยใช้เกมเป็นฐาน เพื่อมาแก้ไขปัญหาการบวกลบคูณหารเลขไม่คล่อง นอกจากนี้ BoardGame ได้ถูกออกแบบพัฒนาให้สอดคล้องกับยุคปัจจุบัน ที่มีความก้าวหน้าของเทคโนโลยีเข้ามาในชีวิตประจำวันของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 โดยมีวัตถุประสงค์การพัฒนา 3 ข้อดังต่อไปนี้ ข้อแรก เพื่อออกแบบ BoardGame วิถีใหม่ในศตวรรษที่ 21 พัฒนาทักษะการบวกลบคูณหารจำนวนนับของนักเรียนชั้นป .4 ข้อ 2 เพื่อศึกษาผลสัมฤทธิ์ในรายวิชาคณิตศาสตร์ระหว่างก่อนเรียนและหลังเรียน เรื่องการบวกลบคูณหารจำนวนนับ โดยใช้ BoardGame วิถีใหม่ร่วมกับการจัดการเรียนรู้แบบเกมเป็นฐาน และข้อ 3 เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียน ต่อการจัดการเรียนการสอน เรื่องการบวกลบคูณหารจำนวนนับ โดยใช้ BoardGame วิถีใหม่ร่วมกับการจัดการเรียนรู้แบบเกมเป็นฐาน โดยมีเป้าหมายว่านักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียน สูงกว่าก่อนเรียนร้อยละ 100 อีกทั้งนักเรียนผ่านเกณฑ์จำนวนร้อยละ 80 ขึ้นไป โดยเทียบกับเกณฑ์ที่ตั้งไว้ร้อยละ 70 ของคะแนนเต็ม โดยโรงเรียนวัดสิงห์ได้มีกรอบแนวคิดในการพัฒนาบุคลากร ให้มีการขับเคลื่อนนวัตกรรม เพื่อแก้ไขปัญหา และยกระดับคุณภาพการศึกษา ให้มีคุณภาพเป็นไปตามเป้าหมายที่โรงเรียนได้ตั้งไว้ โดยใช้สิงห์โมเดล มีด้วยกัน 5 ขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับ ขั้นแรก Search สำรวจปัญหา พบว่าในการจัดการเรียนการสอนในช่วงที่ผ่านมา รูปแบบการจัดการเรียนการสอนยังคงเป็นรูปแบบเดิมๆ ที่เน้นการสอนบรรยายเป็นหลัก จึงทำให้นักเรียนเกิดความเบื่อหน่าย ขาดแรงจูงใจหรือแรงกระตุ้นที่อยากจะเรียนรู้ จึงส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของเรียนต่ำลง ขั้นที่ 2 Inform ปรึกษาขอคำแนะนำ โรงเรียนวัดสิงห์มีการประชุมคณะครู เพื่อร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ขอคำแนะนำและความคิดเห็นจากครูหลาย ๆ ท่าน ด้วยกระบวนการ PLC เพื่อแก้ไขปัญหาในเรื่องกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับนักเรียน ร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้รูปแบบ หรือเทคนิคในการสอน เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนเกิดการอยากที่จะเรียนรู้ ขั้นที่ 3 Insight ระดมสมองคิด คุณครูร่วมกันระดมสมองคิด วิธีการแก้ปัญหากระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน รวมถึงจัดหาสื่อนวัตกรรม ที่ทำให้นักเรียนเกิดการกระตุ้นที่อยากจะเรียนรู้โดยคุณครูแสดงความเห็นร่วมกันว่า นักเรียนในช่วงวัยนี้ชอบการเล่นเกม เพราะจะทำให้เกิดความสนุกสนานและไม่เครียด คุณครูจึงนำนวัตกรรม ซึ่งคือ BoardGame และหารูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสม นั่นคือเกมเป็นฐาน มาใช้ในการจัดการเรียนการรู้ให้กับนักเรียน ขั้นที่ 4 Negotiate การจัดกิจกรรมครูผู้สอนได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามที่ได้ระดมความคิดไว้ โดยได้จัดการเรียนรู้ด้วยใช้เกมเป็นฐาน ร่วมกับ BoardGame เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของเรียน รวมถึงทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ขั้นตอนที่ 5 Gauge ประเมินผลการดำเนินการ หลังจากที่ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้เสร็จเรียบร้อย ต้องมีการตรวจสอบว่านักเรียนบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ได้ตั้งไว้หรือไม่โดยครูต้องมีการออกแบบเครื่องมือให้เหมาะสม และตรงตามวัตถุประสงค์ ถ้าเป็นไปตามเป้าหมาย สามารถนำนวัตกรรมนี้ไปใช้แก้ปัญหา หรือพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของเรียน แต่ถ้าไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ต้องนำนวัตกรรมนี้ไปปรับปรุง แล้วนำมาทดลองใช้ในการจัดกิจกรรมในครั้งต่อไป ในการศึกษาค้นคว้าการสร้างนวัตกรรม BoardGame ร่วมกับการจัดการเรียนรู้แบบเกมเป็นฐาน เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์เรื่องการบวกลบคูณหารจำนวนนับ เพื่อให้การดำเนินการพัฒนานวัตกรรม เกิดประสิทธิภาพ และสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ กระผมได้ศึกษาแนวคิด ทฤษฎี ตลอดจนงานวิจัยต่างๆ เพื่อใช้เป็นความรู้พื้นฐาน และแนวทางในการพัฒนานวัตกรรม โดยมีหัวข้อดังต่อไปนี้ครับ ในส่วนการพัฒนานวัตกรรมกระผมได้ใช้ ADDIE Model ในการสร้างโดยมีขั้นตอนดังนี้ครับ ขั้นที่ 1 Analysis การวิเคราะห์ โดยได้วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล พบว่านักเรียนมีปัญหาในเรื่องการบวกลบคูณหารจำนวนนับ และยังได้วิเคราะห์หลักสูตร และตัวชี้วัดของสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เพื่อนำมาออกแบบในการสร้าง BoardGame ขั้นที่ 2 ดีไซน์การออกแบบ เริ่มต้นจากการศึกษาแนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับการสร้าง BoardGame และมีการกำหนดวัตถุประสงค์เพื่อกำหนดสิ่งที่คาดหวังว่าเมื่อผู้เรียนเล่นจบ BoardGame ในแต่ละชุด ผู้เรียนต้องมีความรู้และทักษะอะไรบ้าง และมีการกำหนดเนื้อหาและกิจกรรม โดยประกอบไปด้วยชุด BoardGame ที่ออกแบบโดยโปรแกรม Canva ว่าต้องมีการจัดลำดับเนื้อหา มีการกำหนดความสัมพันธ์ให้สอดคล้องกับหลักสูตรและมาตรฐานตัวชี้วัดที่ผู้เรียนต้องรู้ ขั้นที่ 3 นะครับ Development นะครับคือการพัฒนานะครับ โดยชุด BoardGame นะครับเริ่มต้นพัฒนาจากการสร้างเกมกระดานนะครับ โดยออกแบบผ่านโปรแกรม Canva นะครับ ก็จะมีช่องต่างๆนะครับ มีช่องเก็บแต้มคณิตคิดเร็ว มีช่องที่เป็นคำถามนะครับขออนุญาตอธิบายช่องคำถามก่อนนะครับ ช่องคำถามถ้านักเรียนคนใดตกช่องคำถามนะครับ ก็ต้องทำโจทย์นะครับอย่างนี้เป็นบัตรคำถามนะครับ ก็จะมีอันนี้เป็นโจทย์การบวกนะครับ มีชุดที่เป็นการลบนะครับ เราทำแต่ในแต่ละชุด โดยบัตรคำถามนะครับ จะเชื่อมอยู่กับแบบฝึกทักษะที่คุณครูได้ออกแบบนะครับ ซึ่งเป็นนี่นะครับ เป็นแบบฝึกทักษะของ BoardGame นะครับคุณครูจะแจกให้นักเรียนนะครับ นักเรียนได้บัตรอันไหนนักเรียนก็สามารถมาคิดนะครับเพื่อความสะดวกและง่ายต่อการคิดนะครับ นักเรียนสามารถคิดในแบบชุดแบบฝึกได้เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับในโปรแกรมของเรานะครับ ก็จะมีช่องที่เป็นใครตกช่องโฉนดที่ดินนะครับ ก็เราได้นำสถานที่เที่ยวสถานที่สำคัญในจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ออกแบบมาเพื่อให้นักเรียนนะครับ สามารถซื้อที่ดินได้นะครับ รู้จักวางแผนแล้วก็รู้จักสถานที่สำคัญในจังหวัดของตนเองนะครับ แล้วก็เพิ่มความสนุกสนานนะครับ ถ้าเรียนตอบคำถามถูกนะครับ เราก็จะมีเป็นการ์ดเสี่ยงทายนะครับ อันนี้จะให้ดูเป็นการ์ดเสี่ยงทาย ก็จะมีได้คะแนนกับเสียคะแนนเพิ่มความสนุกสนานในการเล่นนะครับ นอกจากนี้นะครับ เรายังมีบัตรคำถามที่เป็นช่องคณิตคิดเร็วนะครับ ที่ได้ชี้ไปให้ก่อนหน้านี้นะครับ ก็นักเรียนถ้านักเรียนตกในช่องนี้นะครับ นักเรียนก็จะหยิบบัตรที่เป็นคณิตคิดเร็วนะครับ เพื่อฝึกถ้านักเรียนคิดทันเวลานะครับ นักเรียนก็จะได้แต้มนะครับ เพื่ออันนี้เป็นกระตุ้นให้นักเรียนเกิดการคิดเลขให้คล่องนะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังคุณครูได้ออกแบบเป็นเว็บไซต์ออนไลน์นะครับ เพื่อที่การเรียนรู้ของนักเรียนนะครับจะไม่หยุดอยู่แค่ในห้องเรียนนะครับ นักเรียนยังได้เรียนรู้นะครับ ผ่าน เว็บออนไลน์นะครับนักเรียนสามารถเข้าเล่นเกมที่บ้านนะครับเพราะการเรียนรู้เราจะไม่ยึดติดแค่กรอบในห้องเรียนนะครับนักเรียนสามารถฝึกคิดได้ที่บ้านนะครับ ฝึกทักษะที่บ้านเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับ คุณครูยังได้ออกแบบนะครับ คู่มือการใช้ BoardGame เพื่อที่ท่านใดนะครับสนใจในการนำ BoardGame นี้ไปพัฒนาทักษะในการเรียนในเรื่องต่างๆนะครับ ก็สามารถนำไปใช้ได้ครับ ขั้นที่4นะครับคือการนำไปใช้นะครับ โดยการนำชุด BoardGame ไปใช้จัดกิจกรรมเรียนรู้ให้กับผู้เรียนนะครับ และขั้นที่5นะครับคือการประเมินผลนะครับ โดยประเมินผลการนำ BoardGame ไปใช้กับนักเรียน ว่าผู้เรียนได้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้หรือไม่นะครับ โดยใช้เครื่องมือในการวัดผลเป็นชุดแบบฝึกกิจกรรมนะครับ แบบทดสอบและแบบประเมินความพึงพอใจนะครับ ผลปรากฏพบว่านะครับเป็นไปตามวัตถุประสงค์ทุกข้อครับ